คือมันช้ารอบแรกก็ไม่ติดรอบที่สองก็ไม่ติดการมาเป็นสัตว์กับสัตว์นี้มันจะช้า
สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะเรานำทีมโดยพี่จ๋านะคะ มาบุกที่บ้านพักค่ายทหาร โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ ซึ่งวัวของคุณพ่อนะคะมีปัญหาในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ และเรามาดูกันนะคะว่าคุณพ่อมีวิธีแก้ยังไง แล้วคุณพ่อใช้อะไรนะคะวัวถึงกลับมามีความสมบูรณ์และก็สมดุลในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพักค่ายทหารของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณพ่อลุยเนาะที่ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวฟาสท์พลัสไคโตซานฝาสีทองของเรานะจ๊ะปัญหาที่คุณพ่อก่อนที่จะมาใช้ตัวฟาสท์พลัสไคโตซานฝาสีทองนะจ๊ะก็คือวัวเนี่ยมีปัญหาด้านไหนมาก่อนคะคุณพ่อ
ครับครับ ปัญหาของวัวแม่ตัวนี้นะครับก็คือเขาจะผสมติดคือมันช้ารอบแรกก็ไม่ติดรอบที่สองก็ไม่ติด พอเรามาใช้ตัวนี้ดูนะครับก็ติดเลย
กับการกับสัตว์เหรอคะคุณพ่อก่อน
การกับสัตว์ ก่อนหน้านั้นการกับสัตว์ช้าการมาเป็นสัตว์กับสัตว์นี้มันจะช้ามันคือ
ใช่
มันไม่เหมือนรอบแรกที่เราเคยใช้เราลองมาใช้รอบที่สองก็คือผสมแล้วจะติดเลย